มีมะขามหวานอร่อยด้วยค่ะ
มีอุปกรณ์อาจจะเส้นในการอ่าน
สีขาวแวววาวเหลื่อม เทียมทับทิมดูสนา เขียวมรกตเจิดจ้า สีแดงเข้มดังมณี สีชมพูเพทายมี สีสันงาม
และเพิ่มทักษะดิจิทัลให้เราทันกับการเปลี่ยนแปลง ความรู้และประโยชน์ที่ได้จากการอบรม มีทั้งเรื่องดิจิทัล IoT นวัตกรรมด้านการเกษตร การสร้างช่องทางจำหน่ายใหม่ๆ ซึ่งได้เปิดโลกดิจิทัลของหนูให้กว้างมากขึ้น ได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ได้เท่าทันเทคโนโลยี ได้เรียนรู้แพลตฟอร์มช่องทางการศึกษาเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เราสามารถปรับตัวและนำมาปรับใช้
เลย ได้รับคัดเลือกให้จัดกิจกรรม NTCSR ภายใต้ชื่อโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club โดยร่วมกับชุมชนเลยรักฮักเลย เป็นชุมชนในโครงการ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน โดยร่วมกับชุมชนเลยรักฮักเลย เป็นชุมชนในโครงการ ระหว่างโรงเรียนหนองหินวิทยานะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน เป็นเพื่อร่วมกันส่งเสริมให้เยาวชนสามารถประยุกต์เลย ได้รับคัดเลือกให้จัดกิจกรรม NTCSR ภายใต้ชื่อโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club โดยร่วมกับชุมชนเลยรักฮักเลย เป็นชุมชนในโครงการ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน โดยร่วมกับชุมชนเลยรักฮักเลย เป็นชุมชนในโครงการ ระหว่างโรงเรียนหนองหินวิทยานะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน เป็นเพื่อร่วมกันส่งเสริมให้เยาวชนสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่าง สร้างสรรค์
กระทรวงดีนะคะเป็นรัฐวิสาหกิจ100%เพราะฉะนั้น การดำเนินกิจกรรมต่างๆของเราเนี่ยอยู่ภายใต้นโยบายของรัฐบาลนะคะ แล้วก็กิจกรรม CSR เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่เราจะช่วยท้องถิ่นชุมชนนะคะเป็นกิจกรรมที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ
Youth Club นะครับของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งได้เลือกพื้นที่ของอำเภอหนองหินณสถานศึกษาแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ของพี่น้อง ชาวอำเภอหนองหินนะครับที่
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ นะคะในส่วนของบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติรวมไปถึงส่วนกลาง ยิ้มสวยยิ้มหล่อเลยค่ะ
ดูแล้วงามงดสดชื่นชีวิตธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งนี้มอบสิ่งดีๆให้เจริญงอกงามงามเหมือนมี น้ำเงินนิลสีดำคำทองมองเบิ่งแล้วสงบเงียบมันคง ผ้าไหมมีสีงามสง่า งามตาบารมีสีอีสาน
ยิ้มสวยยิ้มหล่อเลยค่ะ นะคะในส่วนของบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติรวมไปถึงส่วนกลางฮักเลยจังหวัดเลย เริ่มนับบัดนี้ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ทียุทธคลับประจำปี 2565 ชุมชนเลยรักฮักเลยจังหวัดเลยได้เสร็จสมบูรณ์ บางท่านหมุนผิดได้ไม่เป็นไรค่ะ
รู้ในเรื่องดิจิตอลกับเด็กๆเนี่ยเป็นงานที่เราจะต้องทำแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้เด็กๆในการที่จะ ใช้เป็นเครื่องมือในการศึกษาได้ค่ะ
ครับและในส่วนของการขับเคลื่อน
กลางในการที่จะนำความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ่ายทอดสิ่งดีๆในชุมชนนะคะไปยังสู่โลกภายนอกไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสินค้าชุมชนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างโอกาสแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเด็กๆแล้วก็เยาวชนในพื้นที่รวมถึง ในเรื่องของเศรษฐกิจของชุมชนต่อไปด้วยค่ะ